เอาไป
โอ้
เอาไปเลย เอา
โอ้
เอา
มันอย่างอี้เลยกาสู
เออ
อ๋อ มาทำกั๋นอี้อยู่กั๋นมาบ่ฮู้กี่ปี๋กี่ปี๋ มาไล่กั๋นออกบ้านออกจอง บ่อายจาวบ้านจาวจองครับ เปิ้นได้ยินกั๋นหมดเนี่ย
บ่อาย ดีเหลืออยู่คนเดียวก่อน เปาะในเมื่อมันบ่ดั่งใจ๋เนี่ย หยังก็บ่สักอย่าง ไปเลย
บ่ไป
ไปเลย บ่ต้องมาอยู่เลย ไป ไปไหนก็ไป กำนี้ตึงบ่ไปเซาะหา ตึงบ่หยังสักอย่าง ไปเลย ตี้ไหนก็ไปเลย
โอ้
โอ้ คนอะหยังอย่างใด ของอย่างอี้นี่นะ ไปอู้หื้อใผก็อายหื้อเปิ้น
เป๋นได้ต้องอาย
มันมีเนี่ย มันมีเนี่ย มันมีในอกในใจ๋เนี่ย ไปอู้หื้อใผฟังก็จะเล่าขวัญหัว ไปเลย
เออ
ไก่เบื่อหน่ายหยังบ่ล้ำบ่เหลือมโห
อะหยังกั๋นนี่ปี้
หยัง
อะหยังกั๋นนี่บ่าเดี่ยวนี้
ก็ผิดกั๋นเนี่ยกะ มันอู้บ่เข้าใจ๋กั๋นเนี่ยกะ
ได้ยินเป๋นสามบ้านแปดบ้านป้อ
โอ้ จ้างมันเต๊อะ มันจะ 20 บ้านก็จ้างมันเต๊อะแพง
ก็ปี้บ่อายเปิ้นกา
บ่มีหยังตี้ต้องอาย อายอะหยัง
โอ้
ผิดบ้านเฮา จะไปผิดบ้านเขาลู
โอ้ โอ้ ผิดหยังก็ค่อยๆ อู้กั๋นกะ ปรับความเข้าใจ๋กั๋นกะ
โอ้ มันปรับมาเมินแล้ว มันบ่เข้าใจ๋ละ ของอย่างอี้ ใผบ่ฮู้กับใผ
ก็อะหยังผิดหัวกั๋นเรื่องอะหยังบ่าเดี่ยวนี้
ก็เรื่องในครอบครัวเนี่ยกะ ฮู้เถิงไหนอายเถิงหั้น
อะหยังอะปี้
โอ้ย มันมีเนี่ย แพง มันมีในใจ๋เนี่ย อู้ไปเลยแพงก็บ่เข้าใจ๋
โห ก็แล้วปี้บ่เสียดายขวัญกา
เออ บ่เสียดายแล้ว ใผใค่ได้ ใผใค่เอาก็เอาเต๊อะ
กะ ใผใค่ได้ก็เอาเต๊อะกะ
เออ
ถ้าปี้บ่เอาน้องเอาเน่อ
เออ เฮ้อ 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 ใผใค่ได้อย่างใดก็เอาไปเต๊อะ ธัมโมสังโฆ มันใค่ได้อี้แพง
เจ้า
เอาเต๊อะแพง เอาเต๊อะ ใค่ได้อย่างใดก็ต๋ามสบาย ถ้าสูฮู้นี่สูจะเสียใจ๋แม่นลุน คนมันมีความผิด
ความผิดอะหยังล้ำเหลือปี้
ผิดกะ โอ้ ความผิดมันนะ ตึงสองข้อก่อน
เอ๊ะ สองข้อบ่ดาย มันอะหยังอ่ะ ข้อแรก
ข้อแรกกะ ก๋านบ้านก็บ่ทำ ก๋านเมื่อคืนก็ได้ ก๋านเมื่อวันก็ได้ มึงผ่อปี้มึงเนี่ย โอ้ย แห้งจ๋ายกะเงี้ย ข้อตี้สองนะ มันน้อย มันเด้ มันบ่เร้าใจ๋ แต่เอี้ย
เอ๊ะ ได้กะปี้เอียน ก๋านบ้านเมื่อวันก็บ่ทำ เมื่อคืนก็บ่ทำ
เออ
เด้ น้อย เต้าเอี้ย เออ น้องก็บ่เอาลูก
โห ป้าแพง
โห โห มึงใค่ได้ใหญ่แพง เอาแหละ เอาแหละ เอาไปเลย เอาไปเลย
ป้าแพง แล้วข้าจะอยู่กับใผสู สูก็บ่เอาข้า ป้าแพงก็บ่เอา เอ้ย มึงจะเกิดมาเด้หาป้อมึงหยัง มึงจะมาเกิดมาใหญ่ๆ
ไปแหละ ไปเลย ใผใค่ได้ก็เอาเลย ธัมโมสังโฆ ไปเลย ไปเลย บ่เอาแล้ว ไก่ บ่เร้าใจ๋